สาระน่ารู้เกี่ยวกับงานกายภาพบำบัดเรื่องการประคบร้อนและการประคบเย็น การประคบเย็นช่วยลดกระบวนการอักเสบ โดยจะช่วยลดการไหลเวียนเลือดไปยังบริเวณที่อักเสบทำให้หลอดเลือดหดตัวซึ่งสารที่เกิดจากการอักเสบจะลดลงร่วมกับช่วยลดการนำของกระแสประสาททำให้รู้สึกปวดลดลงเหมาะกับระยะอักเสบเฉียบพลันที่มีอาการปวดบวมแดง ฟกช้ำ ใช้แผ่นเจลเย็นหรือถุงใส่น้ำแข็งห่อด้วยผ้าประคบบริเวณที่ปวดหรือที่มีอาการอักเสบประมาณ 15-20 นาทีวันละ 2-3 ครั้ง การรักษาด้วยการประคบร้อนจะใช้ความร้อนเพื่อขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นส่งผลให้เกิดการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อและบรรเทาอาการปวดบวมอักเสบ เหมาะกับระยะปวดเรื้อรังอาการปวดตึงกล้ามเนื้อ ใช้กระเป๋าน้ำร้อนหรือแผ่นประคบร้อนประคบบริเวณที่ปวดประมาณ 15-20 นาทีวันละ 2-3 ครั้ง ติดตามข่าวสารและสาระน่ารู้ได้ที่เพจ Facebook งานกายภาพบำบัดโรงพยาบาลท่าตะโกขอบคุณค่ะ